สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมา ไหว้หลวงปู่สวงนะครับ วันนี้เป็นวันครูนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เลขวันเกิดลูกไง ไปกราบเอา
ครับเดี๋ยวเรามาไหว้หลวงปู่สวงนะครับ วันนี้
ตังสัมมาสัมพุทโธมะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุจันติ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ธรรมาวัฏันติอายุวันโน
นะ
อ๋อตอนนี้คือ อ๋อ
นั่นแหละ
ตอนสาธุหลวงปู่นี่คือตอนที่
ศพตั้งศพ
วางศพ แต่ก่อนอ๋อตอนเพ็ญกุศล
ตั้งศพ บำเพ็ญกุศล
ตรงนี้เลยบอก
ก่อนใช่ตรงนี้แหละ แล้วก็โลงก็ตรงเนี่ยโลงเนี่ยตรงนี้ที่หลวงปู่นอนมาตลอด
อ๋อ
จำวัดอยู่ที่นี่ ก็จะเห็นท่าท่าน
สาธุเด้อหลวงปู่เด้อ หลวงปู่
ที่ โลงศพ ของหลวงพ่อหลวงปู่ก็ไว้
นี่หลวงปู่
บูชา
อ๋อ
ที่ พัก ดวงจิตดวงคิดของหลวงปู่ตั้งแต่แรก
ตรงนี้เลย
มายังพันเต สังฆทานานิ
คนก็จะนิยมเวลามา
รอดตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
เนี่ยใช่ก็ทำรอดนี่แหละ เวลามาปิดทองก็รอด
สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุ
ในช่วงที่ก่อนที่จะย้ายไปที่สถูปมณฑปของท่านใช่
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนคือนี่คือตอนที่ยังไม่เสร็จตรงนั้นเนาะ
ใช่ใช่ก็เนี่ยก็ปล่อยให้โยม
สัปปริวรานิ
ว่า
ปฏิ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังกิปเมโดปนรโสยถามณีโชติรโสยถา ความมโนสัพพิติโยวิวาทนาสีลิสนิจังอุดาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนโมนมัสการ
ครับคุณผู้ชมก็นี่คือวัดไพรพัฒนานะครับ ตำบลไพรพัฒนาอำเภอ ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ๋อนี่ต้องเข้า เดี๋ยวเราไป <coughs> ฆ่าเชื้อก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่ก็มีการฆ่าเชื้อ ตรงนี้ด้วยนะครับว่าการฆ่าเชื้อก็ดีนะครับมาเรามาก็ปลอดภัยนะครับที่นี่ไปเดี๋ยวมากับพระอาจารย์มานพนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปขอ
วันนี้วันบรมครูปู่
<coughs> วันพระครู
วันครู วันครูแล้วก็ไปไหว้ครูด้วยกัน หลวงปู่ด้วยกัน
สังเกตดีว่าอาจารย์เจนี่จะใหญ่มาก
ขันห้าขันแปดนะ เก็บตังค์มายัง
ครับนากันแปดเดี๋ยว ได้ครับ
โอ้ไก่ ไปปู่เยอะ
นี่ครับ ตรงนี้จะมีบริการสวัสดีจ้า ครับ ตรงนี้ก็นะครับ สถานที่ให้บริการ คณะกันเป็ดเนาะ
นิมนต์พระคุณเจ้าหยิบไปเลยเจ้าค่ะ
พระคุณเจ้าเดี๋ยวนี้หยิบฟรีใช่ไหม อ๋องั้นก็หยิบให้ทิศพันธ์ด้วย
อืม
ครับเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่ฮะ
อันนี้จะเป็น199
มี199กับเท่าไหร่
ก็จะเป็นชุดเดียวเลย
199โอเคจ้ะ200ได้ไหม
ก็ส่วนมากก็จะเป็น200ค่ะเพราะพรุ่งนี้พรค่ะ
อ๋อจ้ะ นี่เราไปไหว้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะมีขันห้าขันเป็ดครับ ชุดของหลวงปู่ก็มี199 บาทนะครับ
ไว้คืน
วันนี้วันครูนะครับขอไปไหว้ครูครูบาอาจารย์คือหลวงปู่สวงเด้อคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ ครับเมื่อเราไหว้เสร็จแล้วเราก็จะได้ไป หล่อ สังขารหลวงปู่สามรอบ
น้องตา บ้านบุเจียโลกรูบุเจียโลเอาสวง เอาโลเอา ดวงจิตดวงจิตโลเอาใน บัตรา ไปดึงคนเจ้า คณะ บานมกราปูเจียลำลึกอีกดอย
สาธุเด้อหลวงปู่เด้อ
ครูบาอาจารย์เอา
ชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ มินาสการเรนะ
ตัง
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
หังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ข้าโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา
ธัมมังนัมสสามิ
มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา
ขังนามหามิ
มิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุปภาคนุกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะสัมมาสัมพุทธัสสะโตสัมมาตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติย
สรณังคัจฉามิ ติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
Dutiyampi
buddhaṃ
saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ
sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
Svākkhāto
bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
ñāyapaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, bhagavato sāvakasaṅgho,
yadidaṃ
ca sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
Buddho sādhu.
Buddho sādhu.
Dhammo sādhu.
Dhammo sādhu.
Saṅgho sādhu.
Saṅgho sādhu.
Buddho ศีล
ที่ผิดศีล
ผิดธรรม
ผิดธรรม
ผิดระเบียบ
ผิดระเบียบ
ผิดวินัย
ผิดวินัย
ผิดสัจจะ
ผิดสัจจะ
ผิดสัญญา
ผิดสัญญา
ที่เกิดขึ้นแล้ว โทสะ
โทสะ
โมหะ
โมหะ
โลภะ
โลภะ
ที่มาสิงจิต
ที่มาสิงจิต
พาให้ข้าพเจ้านี้
พาข้าพเจ้านี้
คิดผิด
เจ้านี้ด้วย
เพื่อความไม่ประมาท
เพื่อความไม่ประมาท
เพื่อความบริสุทธิ์
เพื่อความบริสุทธิ์
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
ทั้งทางธรรม
ทั้งทางธรรม
เพื่อความพ้นทุกข์
เพื่อความพ้นทุกข์
เพื่อมรรค
เพื่อมรรค
เพื่อผล
เพื่อผล
เพื่อนิพพาน
เพื่อนิพพาน
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์
สัพพเคราะห์
เสนียดจัญไร
เสนียดจัญไร
จงวินาศไป
จงวินาศไป
จากตัวของสัตว์ โต
นะโมโพธิสัตโต
มหาคุโน
มหาคุโน
มหิสิโก
มหิทิโก
มหาลาโภ
มหาลาโภ
อาหังปูเชมิ
อาหังปูเชมิ
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
นิรันตรัง
นิรันตรัง
พุทธังประสิทธิ
พุทธังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
อาริยองค์สวงสัมปันโน
อริยองค์สวงสัมปันโน
อิติปิโส
อิติปิโส
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิสวาสุติ
อิสวาสุติ
มหาบันดาล
มหาบันดาล
สัจจัง
สัจจัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
สาธุสาธ
สุาธุสาธุสาธุ
ต่อไปปรารถนาอธิษฐานใจ ให้เป็นบุญเป็นกุศลให้บารมีของปู่สวง ได้ปกปักรักษาคุ้มครองวาง
เห็นเลขเหรอ จ้ะ ครับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมนะครับ ลอดสิริระสังขารหลวงปู่นะครับวันนี้วันที่16นะวันครูนะครับคุณผู้ชม นะครับ สาธุเด้อหลวงปู่เด้อให้เจ็บให้ไข้ให้จนไปที่ไหนมีความเจริญรุ่งเรืองเด้อละลอดสังขารหลวงปู่ FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคที่ดูก็ ให้มีแต่ความร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย
เพื่อนอบน้อมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตนมัสการหลวงปู่ว่าตามแม่ชีนะจ๊ะ นะโมโพธิสัตโต มหิทธิโก อาหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง อริยะองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธา ร่างกายหน้าที่การงานกิจการและความเป็นสิริมงคลต่างๆ ท่านตั้งใจของท่านนะจ๊ะ
ครับวันนี้เราได้มาไหว้หลวงปู่สวงนะครับ วันนี้วันที่ 16 นะวันครูนะ 16 มกราคม 2564 นะครับ เป็นวันครูนะครับคุณผู้ชมนะครับ เสร็จแล้วนะเอสก็จะได้ไปขึ้นว่าวนะครับถวายหลวงปู่ด้วยนะครับ นี่คือการลอดหลวงปู่ ศรีรีระหลวงปู่นะครับหลวงปู่สวงนะครับคุณผู้ชม อยู่วัดไพรพัฒนาตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับคุณผู้ชมนี่ก็คืออยู่ที่วัดไพรพัฒนานะครับคุณผู้ชมนะครับ เจดีย์ของหลวงปู่สวงนะครับ ก็มาไหว้ศีระหลวงปู่นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็ เป็นวันครูด้วยนะครับ คุณผู้ชมในวันนี้นะครับ วันที่ 16 มกราคม 2564 ในส่วนตัวเลขก็ นะครับ วันนี้วันที่ 16 เลขออก 17 น่าจะเป็น 17 นะครับแอดชอบนะครับ 17 เด้อคุณผู้ชมนะครับ ก็ลองเป็นแนวทางนะครับ วันที่ 16 เป็นวันครู แต่ว่าเลขออกวันที่ 17 นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางฝากแฟนๆช่องนะครับ วันนี้ได้มาไหว้ครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะหลวงปู่สวงนะเป็นบรมครูของ เขาเรียกว่าเป็นเทวดาเดินดิน แล้วก็เป็น หลวงปู่นะครับที่หลายๆท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาไหว้หลวงปู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ พรุ่งนี้เลขออก ก็เราก็อย่าลืมติดตามนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมติดตาม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแอดจะสรุปตัวเลขให้ FC ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวแอดไปวัด ไปกระท่อมละสังขารหลวงปู่ไปขึ้นว่าวที่นู่นนะครับ ที่บ้านรุนนะครับ ไป ขึ้นให้สูงสูงจะได้มีโชคมีลาภท่านใดที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องขุมทรัพย์พญานาคขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับขอให้ถูกเลขถูกหวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยบารมีของหลวงปู่สวง สัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ